ถูไถ ไบเกอร์ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราเดินทางไกลกันอีกรอบนึงนะครับ วันนี้เราจะไปจังหวัดสกลนครนะครับ ไปอีสานครั้งแรกครับ รอบนี้พิเศษกว่านั้นคือไปคนเดียว ไปคนเดียวจริงๆนะเนี่ย ไม่มีเพื่อนไปด้วย เดี๋ยวเราออกไปเติมน้ำมันก่อนครับ เดี๋ยวเราจะจับทริปกันด้วยว่าเราจะเติมน้ำมันกี่ถัง เติมเท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ถนนลำลูกกาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวตัด เขาเรียกว่าเส้นอะไรอ่ะ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตัดออกไปถึงอ่าอำเภอวังน้อยครับ แล้วก็วิ่งจากวังน้อยประมาณครึ่งชั่วโมงจะเข้าสระบุรีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันสักครู่นะครับ เอา อี ยี่สิบเต็มครับ เดี๋ยวเราตั้งทริปกันตรงนี้เลย อันนี้ทริป B เริ่มใหม่เป็นศูนย์เนาะ A ก็ตั้งเป็นศูนย์ เราจะดูค่าเฉลี่ยโดยรวมแล้วก็ต่อถังแต่ละถังนะครับ มีสองครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่อำเภอวังน้อยนะครับ ใช้เวลาจากบ้านมาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ ขับมาเรื่อยๆรถบรรทุกค่อนข้างเยอะเส้นที่ผ่านมานะ ข้างหน้ามีอะไรเอ่ย อ๋อ ข้างหน้ามีรู้สึกจะมีรถเสียนะครับ ครับ แล้วก็ไปกันต่อนะครับ ยุยยุยลุยวู้ ตอนนี้เราก็มาถึงโคราชแล้วนะครับผม ใช้เวลาเกือบสี่ชั่วโมงครับ เพราะว่ารถค่อนข้างเยอะ แล้วก็บวกกับไม่ได้ขับไวด้วยขับมา ยืนพื้นไว้ประมาณร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยสิบไม่เกินนี้เอง ถนนไม่ค่อยดีด้วยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ยังไม่ได้ไปเคลมยาง เพราะว่าหน้าหน้าสายด้วย ก็เลยไม่กล้าขับเร็วมาก เดี๋ยวฟังข้างหน้าเราจอดพักสักครู่หนึ่งพักใหญ่ หาอะไรกินก่อนค่อนข้าง หิว <laughs> อากาศค่อนข้างเย็นเหมือนกันนะ ไม่ไม่ร้อนนะ ยี่สิบเก้าองศา สบายสบายชิวๆครับ เราออกจากกรุงเทพมาประมาณสามทุ่มสิบห้าได้มั้งรู้สึก โอ้ยหลุมหลุมโอ้ โอ้โหหลุม นี่อะไรเนี่ย น้ำรั่วเหรอ รดน้ำรดน้ำพื้น จอดไหนดีนะ นู่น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 ฟูด อะไรอะฟูดดาร์กเหรอ ครับตอนนี้เราก็นั่งกิน ร้านหน้า นั่งกินคนเดียวโคตรเหงาอ่ะ อือหือ ถ้าหิวกินได้ ถ้าไม่หิวก็ก็กินได้ ไม่กินดีกว่า นี่ได้พักรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ตอนนี้เราวิ่งมาสองร้อยค่าเฉลี่ยน้ำมันอยู่ที่สามสิบห้ากิโลต่อลิตร ไมล์มันบอกว่าวิ่งได้อีกประมาณสองร้อยโลอาจจะเติมที่เมืองพล ไปไหนอะ ครับ โอเคถังที่สองเราเติมไปร้อยสี่สิบบาทนะครับจากกรุงเทพมาถึงอำเภอพลใช้น้ำมันไปสองร้อยสี่สิบบาท ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ ตอนนี้เราก็อยู่อำเภอบ้านไผ่แล้วนะครับ กี่ชั่วโมงวะเนี่ยบนรถเนี่ย เช็คก่อน ก็ออกจากบ้านมาห้าชั่วโมงแล้วที่อยู่บนรถนะไม่รวมพัก ตอนนี้เวลาตีสี่สิบห้านาทีอุณหภูมิภายนอกยี่สิบห้าองศาโคตรหนาวบอกเลยครับ อันนี้ใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะเนี่ย เอาไม่อยู่อ่ะว่าเราขับเร็วด้วยอะ Hi Welcome to ขอนแก่น ตอนนี้ตีห้าแล้ว อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา อากาศเย็นดีนะ ขับรถไม่ร้อน สบาย เดี๋ยวเราจะยิงยาวไปสกลนครเลยนะ นู่น ไฟ ไฟอะไรก็ไม่รู้ สวยดี แล้วก็มาถึงอำเภอกุมภวาปีแล้วนะครับผม จังหวัดอุดร แถวนี้จะมีแหล่งท่องเที่ยวคืออะไรนะ บึงบัวแดง อะไรบัวแดง หนองบัวแดง หรือบัวแดงสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ แต่ว่าเราไม่น่าได้เข้า เราต้องเข้าบ้านก่อน ครับตอนนี้เราก็มาถึงแยกหนองหานแล้ว ไม่อยากเชื่อว่าอากาศยังเย็นอยู่ตอนนี้ ยี่สิบสาม องศานะครับ จาก อ่า จากอุณหภูมิหน้ารถนะ ครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มที่อยู่ใกล้บ้านสุดแล้ว ก็คือถึงแล้วแหละ เติม อี ยี่สิบ แล้วกัน ประมาณ ร้อยแปดสิบบาท อันนี้ ร้อยแปดสิบ นะครับ เราก็มาถึงแล้วบ้านที่สกลนะครับ สวัสดีสกลนครเด้อ